ลุงแดง ลุงแดงมาแล้ว ส่งเสียงเจิดแจ้วมาแล้วครับลุงแดง ใครมีปัญหามาปรึกษาลุงแดง ใครมีความทุกข์มาปรึกษาลุงแดง นี่แหละครับลุงแดงจะช่วยแก้ปัญหา
เทศบาลตำบลทุ่งงาม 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 ลำปาง ลำปาง ลำปาง
สวัสดีครับ ขณะนี้ลุงแดงอยู่ที่เทศบาลตำบลทุ่งงาม อำเภอเสริมงามจังหวัดลำปาง ได้มีโอกาสรับเชิญให้มาเป็นวิทยากรบรรยาย เพื่อให้งานได้ผลแล้วคนทำงานจะได้มีความสุขด้วย ทีมงานเทศบาลตำบลทุ่งงามอำเภอเสริมงามจังหวัดลำปาง ให้ความสำคัญทั้ง Hard Control ก็คือเรื่องระเบียบข้อกฎหมายต่างๆ ที่จะทำให้บุคลากรทำงานโดยไม่ทุจริตคอร์รัปชันโปร่งใสตรวจสอบได้ ไม่ผิดกฎกติกาของระเบียบราชการ และขณะเดียวกันลุงแดงก็มาเสริมพลังด้วยการให้ Soft Control ก็คือเรื่องของธรรมะในการที่จะละชั่วทำดีทำใจให้เบิกบาน ละอายต่อบาป การทำผิดต่างๆ ก็จะไม่เกิดขึ้น วันนี้เรามาพบกับตัวแทนของท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลทุ่งงาม เพื่อที่จะมาพูดถึงวัตถุประสงค์ของการจัดในครั้งนี้ แล้วผลลัพธ์จากการฟังบรรยายลุงแดงเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ
นางสาวชมนาถสาวพรหมนะคะ เป็นนักทรัพยากรเทศบาลตำบลทุ่งงามค่ะ โครงการในวันนี้ที่ทำมาเพื่อฝึกอบรมพนักงานได้มีความรู้ทางด้านวิชาการ ความรู้ทางด้านคุณธรรม จริยธรรมที่ทุกคนต้องนำมาปฏิบัติในเทศบาลตำบลทุ่งงามนี้ เพราะทุกวันนี้ทุกคนทำงานแต่ดูเหมือนไม่ค่อยมีความสุขในการทำงานสำหรับในวันนี้ที่มาฟังแล้วรู้สึกว่าการทำความสุขในที่ทำงานมันไม่ใช่เรื่องยากที่จะทำได้ เพราะฉะนั้นก็คืออยากให้ทุกคนมีจิตใจที่ดี มุ่งมั่นทำงานจะได้ประสบความสำเร็จ ทั้งสุขกายและสบายใจ มันไปควบคู่กันได้
เจ้าเลขาของท่านนายก จื้อจุฬาลักษณ์ ก้อนแหวน วันนี้ตี้ได้มาฟังเรื่องเกี่ยวกับธรรมะอย่างนี้ก็มีความสุขมากเลยนะเจ้า เป็นสิ่งที่ดีมากเลยเจ้า
สวัสดีเจ้า จื้อครูสมจิต ศรีจันทร์ค่ะ เป็นตัวแทนของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะ วันนี้ได้มาเข้ารับการอบรมในครั้งนี้ค่ะ ก็เป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะคะ เพราะว่าจะได้ไปนำปฏิบัติในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก แล้วก็จะเป็นตัวแทนของครูได้ไปพูดคุยกับผู้ปกครองนะคะ มันเป็นสิ่งที่ทำให้เข้าใจในชีวิต เข้าใจในการที่ว่าเฮาจะหื้อความสุขของเฮาอะเป็นอย่างไรนะเจ้า บางครั้งนี่เฮาอะจะหื้อคนอื่นนะ ต่อไปเฮาจะหันมาหื้อความสุขครอบครัวเฮาก่อน แล้วเฮาจะเป็นตัวอย่างให้คนอื่นได้ดีนะเจ้า
ดิฉันนางสาวศรีรุ่งเสาเทพ ตำแหน่งหัวหน้าสำนักปลัดเจ้า วันนี้ตี้มาฟังก๋านอบรม เป๋นโครงก๋านตี้ดีมากนะเจ้า คือว่าเฮาสามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจ๋ำวันได้ โครงก๋านนี้ทำหื้อเฮา เกิดก๋านรักครอบครัว รักตั๋วเอง และรักก๋านใช้ในก๋านดำรงชีวิตประจ๋ำวัน บางครั้งก๋านทำงานเฮาจ๋นลืมก๋านไปดูแลครอบครัว ก๋านตี้ทำหื้อครอบครัวมีความสุข เราก็มีความสุขด้วย ณ โอกาสนี้ก็ขอขอบคุณท่านรองผู้อำนวยการตี้เสียสละเวลาอันมีค่า มาหื้อความรู้แก่พวกเรา พวกเราก็จะนำความรู้ตรงนี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน และจะทำหื้อครอบครัวเฮามีความสุข และเราก็มีความสุขต่อไปนะเจ้า ขอบคุณเจ้า
นี่ครับ และนี่ก็คือสิ่งที่ลุงแดงอยากจะบอกว่าทำดีต้องชื่นชมทีมงานเทศบาลตำบลทุ่งงาม อำเภอเสริมงาม จังหวัดลำปาง วันนี้ถือว่าต้องเป็นต้นแบบให้กับเทศบาลต่างๆ หากต้องการให้ลุงแดงไปช่วยก็ยินดีนะครับ ขอให้ทุกท่านที่ได้รับชมคลิปนี้ได้รับอานิสงส์แห่งบุญนี้ถ้วนทั่วกันนะครับ พี่น้องชาวไทยครับ
เทศบาลตำบลทุ่งงาม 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 ลำปาง ลำปาง ลำปาง
ลุงแดง ลุงแดงมาแล้ว ส่งเสียงเจิดแจ้วมาแล้วครับลุงแดง